สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแกรนดี้มีเรื่องเล่าค่ะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปช้อปปิ้งเสื้อผ้ามือสองที่รามอินทรากันนะคะ ร้านนี้อยู่ติดถนนใหญ่ บริเวณที่ตั้งถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ แปด นะคะ ถ้ามาจากทางบางเขนจะอยู่ซ้ายมือ ก่อนถึงโรงพยาบาลสินแพทย์ ก่อนถึงห้างแฟชั่นไอแลนด์นะคะ แต่ถ้าหากมาจากทางมีนบุรี จะอยู่ทางด้านขวามือนะคะ เลยโรงพยาบาลสินแพทย์มาประมาณ สอง กิโลเมตรค่ะ บริเวณภายในร้าน เป็นห้องแอร์ มีสองชั้นนะคะ ชั้นแรกจะเป็นโซนเสื้อผ้าที่ใส่ทั่วๆไปสบายๆ เช่น กางเกงยีน หลากหลายยี่ห้อ มีผ้าห่ม ผ้าเช็ดตัวปนมาด้วยนะคะ เสื้อผ้าใส่ทำงาน กางเกงสแล็ก เสื้อเชิ้ต โซนนี้จะน้ำหนักเบาค่ะ เริ่มต้นที่ขีดละ สามสิบเก้า บาทค่ะ โซนของยีนมีหลากหลายยี่ห้อค่ะ เป็นยีนมือสอง มีทั้งของสุภาพบุรุษของสุภาพสตรีค่ะ ถ้าชั่งน้ำหนักแล้ว เราไม่รับสินค้าก็ได้นะคะ เราสามารถที่จะนำสินค้าที่เราเลือกแล้ว ไปชั่งน้ำหนัก ราคาจะขึ้นค่ะ ถ้าเราไม่พึงพอใจ ก็นำสินค้าตัวนั้นมาวางไว้ที่เดิม เก็บไว้ที่เดิม แล้วก็ค่อยเลือกชิ้นใหม่นะคะ กางเกงใส่ทำงาน กางเกงลูกฟูก กางเกงสแล็ก กางเกงผ้าสีสดๆ เป็นแฟชั่น ก็มีหลากหลายค่ะ กางเกงสำหรับใส่เล่นหิมะก็มีค่ะ กางเกงเมืองหนาวก็เยอะค่ะ เสื้อผ้าหลากหลายค่ะ ตามที่ประเมินด้วยสายตา ก็หลักหลายๆหมื่นชิ้นทีเดียวค่ะ สินค้าของร้านนี้ ถ้าจ่ายเงินแล้ว นำสินค้าออกจากร้านแล้ว จะไม่รับเปลี่ยนและไม่ให้คืนสินค้านะคะ ในทางที่ดี เราควรจะลองก่อนค่ะ เพราะว่าเจ้าของร้านอนุญาตให้ลองได้ ไม่ต้องห่วงว่าจะร้อนค่ะ ที่นี่แอร์เย็นมากค่ะ ทั้งสองชั้นเลยนะคะ ลองก่อน ชั่งน้ำหนักดูก่อน ชั่งน้ำหนักปุ๊บ ราคาก็จะขึ้นที่เครื่องชั่งเลยค่ะ พอใจแล้วค่อยชำระเงินนะคะ เจอมุมโปรดแล้วค่ะ เป็นของญี่ปุ่นค่ะ ชุดนี้สำหรับสุภาพบุรุษก็ใช้ได้ สำหรับสุภาพสตรีก็ใช้ได้ สุภาพสตรีก็ใช้เวลาเราจะเข้าห้องน้ำก็ได้นะคะ เป็นเสื้อคลุมไม่หนาจนเกินไป หรือจะใช้คลุมชุดนอน เวลาจะเดินออกนอกห้อง หรือจะเดินออกไปหน้าบ้าน หรือสนามหญ้าหน้าบ้าน นั่งดื่มชากาแฟเช้าๆก็ได้ค่ะ สุภาพเรียบร้อย ไม่โป๊ค่ะ ตัวนี้สวยมากๆค่ะ ฝีมือการปักการเย็บเรียบร้อยดีมากค่ะ ถ้าซื้อใหม่ราคาน่าจะหลักหมื่นค่ะ แต่ถ้าซื้อที่นี่ชั่งกิโล ราคาเต็มที่ก็น่าจะอยู่ที่พันต้นๆค่ะ ชุดที่แขวนอยู่นี้ เท่าที่ดูด้วยสายตานะคะ ทำจากไหมญี่ปุ่นค่ะ การตัดเย็บ เรียบร้อย ฝีมือประณีต ใช้ผ้าอย่างดี ซับในอย่างดีค่ะ ดังนั้นราคาถ้าซื้อใหม่ๆ หลักหมื่น ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อนะคะ ชุดมือสองพวกนี้ทำความสะอาดไม่ยุ่งยากค่ะ เพราะเนื้อผ้าไม่ได้เป็นผ้าที่หนักมากมายนะคะ เวลาเราทำความสะอาดก็จะใช้สารส้มค่ะ ที่ร้านจะมีขายนะคะ ที่เขาชั่งขายเป็นกิโลนะคะ เราก็นำมาทุบๆๆให้แตกนะคะ แล้วก็ไปแกว่งในน้ำ เอาแค่พอท่วมเนื้อผ้านะคะ แช่ไว้ทั้งคืนค่ะ ตอนเช้าก็ทำความสะอาดด้วยน้ำยาซักผ้า ตามด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็ผึ่งตากค่ะ เท่านี้ก็จะเป็นการถนอมสีเสื้อให้คงเหมือนสีใหม่ตลอดเวลาค่ะ หากบ้านไหนหาสารส้มไม่ได้ แนะนำให้ใช้เกลือเม็ดนะคะ ที่มีวางขายสองข้างทางนะคะ แถวเมืองชายทะเลนะคะ แนะนำว่าซื้อมาติดบ้านไว้ก็ดีค่ะ นำเกลือเม็ดนะคะ ละลายในน้ำครึ่งกะละมังค่ะ แล้วก็แช่ข้ามคืนเอาไว้ รุ่งเช้าล้างน้ำเปล่า ซักด้วยน้ำยาซักผ้า ตามด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่มกลิ่นหอมๆค่ะ นำไปผึ่งตาก เท่านี้ก็จะได้เสื้อผ้าใหม่ๆ กลิ่นหอมตลอดค่ะ คลิปหน้าเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปช็อปต่อที่ชั้นสองนะคะ บนชั้นสองจะเป็นเสื้อผ้าเมืองหนาวค่ะ และสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่นิยมสูท ห้ามพลาดนะคะ คลิปหน้าจะมีวิธีการเลือกซื้อเสื้อผ้าเมืองหนาว และวิธีการเลือกซื้อสูทด้วยค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ